ซ่อมด่วนรอรับกลับได้เลย สว่านตัวนี้ลูกค้าเอามาให้เราเปลี่ยนหัวค่ะ ขั้นแรกให้เราขันน็อตออกก่อนนะคะ ด้านในจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวเป็นน็อตเกลียวซ้ายค่ะ สว่านแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อจะมีวิธีการเอาหัวออกที่แตกต่างกัน อย่าง Makita ตัวนี้ทำได้สองวิธี วิธีแรกให้เราใช้ประแจหกเหลี่ยมหมุนเข้าที่หัวและบิดหรือตอกออก แต่ถ้ามันไม่ออกจริงๆ ให้เรามาใช้วิธีที่สองค่ะ นั่นก็คือถอดชุดยางกันฝุ่นที่หัวมันออกค่ะ แหวนล็อกชุดยางด้านนอก ปากจีบด้านในเอาออกให้หมดนะคะ จากนั้นให้เราใช้ค้อนตอกออกเลยค่ะ วิธีนี้ออกแน่นอน ตอกหมุนหาจังหวะดีๆ เพราะมันจะชอบหมุนตาม และแล้วเราก็สามารถเอาหัวมันออกมาได้สำเร็จค่ะนำหัวใหม่เปลี่ยนใส่ให้ลูกค้า หมุนล็อกให้แน่นค่ะ และกางหัวมันออกเพื่อใส่น็อตยึดด้านใน ซึ่งน็อตยึดด้านในเนี่ยเราต้องขันให้แน่นนะคะ เราจะใช้ไขควงตอกช่วยด้วยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนหัวสว่าน Makita ลูกค้านั่งรอรับกลับได้เลย ไม่ถึง ห้า นาที ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ